ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ปีนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดิมเนี่ยการจัดเก็บข้อมูลจปฐเนี่ยเราเก็บจาก กระดาษนะฮะเก็บจากเล่ม ซึ่งเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเป็นเล่มสีชมพู ก็ในเล่มสีชมพูก็จะมีข้อคำถาม ก็จะมีอาสาสมัครไปเก็บ เก็บเสร็จปั๊บก็ต้องเอามาเรียกว่าต้องเอามาบันทึก พอบันทึกเสร็จก็มาประมวลผล ถึงออกมาเป็นรายงานนะครับ แต่ปีนี้พิเศษกว่า ก็คือว่า เป็นครั้งแรกที่เราจะมีการจัดเก็บข้อมูลนะครับ โดยใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ มาทดแทนเรียกว่าทดแทนกระดาษ นะครับ ก็สืบเนื่องจากนโยบายนะฮะของทาง รัฐบาลเองเนี่ยต้องการให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึง เทคโนโลยีสารสนเทศให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็ต้องปรับวิธีการ พอเราปรับวิธีการมาเก็บด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมการ การเตรียมการเนี่ยนะฮะในเบื้องต้นเนี่ยหลักๆเนี่ย ก็คือสองเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยเราต้องเตรียมก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์ที่เราจะต้อง จะต้องเตรียมเนี่ย เป็นเรื่องของฐานข้อมูล ฐานข้อมูลก็คือส่วนแรกก็คือที่เราจะให้อาสาสมัครเนี่ยไปเก็บเนี่ย นะครับเราก็ต้องมีการ พูดง่ายๆคือต้องต้องมีการฝึกการเรียนนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะฝึกเนี่ยมันก็ต้องสร้างสร้างอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยนะครับให้ สามารถที่จะรองรับนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเรียกว่า Smart Survey ที่จะให้อาสาสมัครในเวลาเก็บจากบนมือถือเนี่ยสามารถที่จะ จัดเก็บได้นะครับแต่ยังมีประสิทธิภาพ ส่วนที่สองฐานข้อมูลที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็คือฐานข้อมูลใน ในส่วนที่จะเป็นเรื่องของการติดตาม เรื่องของการรายงาน เรื่องของการประมวลผล เรื่องของการที่จะวิเคราะห์ เรื่องของการให้บริการ เราก็จะได้รู้ว่าข้อมูลที่เราเข้ามาเนี่ยฐานข้อมูลเหล่านี้ ปลายทางเนี่ยก็คือเอาไปส่งเสริมให้ เกิดการใช้ประโยชน์นะครับกับข้อมูลในแต่ละปีนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยการเตรียมการก็คือตัวคนที่จะเก็บ นะครับกับตัวเจ้าหน้าที่แล้วก็ในส่วนของผู้บริหาร ในส่วนของคนเก็บเนี่ยเราก็ต้องมีการเพื่อเทรนนิ่งเขาอะต้องต้อง ต้องเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะใช้ยังไง อาสาสมัครนี่ก็อาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่อาสาสมัครผู้นำท้องถิ่นนะครับที่ ที่โครงการเนี่ยสมัครให้เข้าเข้าเข้ามาร่วม อีกส่วนหนึ่งเนี่ยในตัวของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยในฐานะเป็นผู้สนับสนุนนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ก็ได้สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลด้วยกันนะฮะ ส่วนผู้บริหารเนี่ยสำคัญยิ่ง เพราะว่ามันมีในเชิงของนโยบายที่ต้องออก ออกแนวทางในการที่จะให้ทางจังหวัดทางอำเภอเนี่ยน้องๆพี่ๆน้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้เข้าไปสนับสนุนนะครับซึ่งการอบรมหรือว่าการเตรียมการเนี่ย เราก็เตรียมการในเรื่องของการอบรมเนี่ยทั้งการจัดประชุมก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด นะครับเราก็มีการจัดประชุม อาสาสมัครที่เป็นผู้แทนอาสาสมัครในระดับอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอทั่วประเทศเราก็มีการอบรม แต่พอมีสถานการณ์โควิดเนี่ยเดี๋ยวการอบรมก็ต้องปรับรูปแบบ เปลี่ยนรูปแบบจากการเอาคนมานั่งชุมนุมกันนะฮะอาจจะไม่เหมาะสมก็จะเป็นการอบรมหรือการให้ความรู้ทางออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้มันก็เป็นการเตรียมการซึ่งมันก็สอดรับกับยุคในสถานการณ์ปัจจุบัน ก่อนอื่นเราก็ตั้งเป้าหมายไว้นะฮะเป้าหมายเราก็คงไม่น้อยกว่า ในเจ็ดสิบหกจังหวัดยกเว้นกรุงเทพมหานครเนี่ย สิบสองล้านเก้าแสนครัวเรือนนะฮะที่กระจายอยู่ใน เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าตำบลกว่ากว่าแห่งท้องถิ่นนะครับ ก็หมู่บ้านที่จะเข้าร่วมจัดเก็บกับเราเพราะข้อมูลเนี้ย มันเป็นข้อมูลในระดับครัวเรือน แล้วเอาแล้วเราก็สามารถที่จะมวลมาเป็นข้อมูลระดับของหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดก็จะเห็นภาพรวมกระบวนการในส่วนของการจัดเก็บด้วย ด้วยเครื่องมือจปฐเนี่ยนะครับที่จะใช้ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดนี่นะครับนอกเหนือจากอาสาสมัครเนี่ยนะครับเมื่อรับการอบรมถ่ายทอดความรู้การใช้เครื่องไม้เครื่องมือแล้วเนี่ย เวลาเข้าลงไปในพื้นที่เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ ตัวเจ้าหน้าที่ของกรมการชุมชนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆพัฒนากรพระการอำเภอเนี่ยเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะอย่างอำเภอสังขละบุรีอย่างเงี้ย เป็นพื้นที่ห่างไกลเป็นพื้นที่ชายขอบเป็นพื้นที่ที่มีการจัดเก็บข้อมูลเนี่ย แล้วที่สำคัญก็คือ การประสานการทำงานเพราะแต่ละหมู่บ้านชุมชนเนี่ยค่อนข้างห่างไกล นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเจ้าหน้าที่ ท่านพระการอำเภอเองเนี่ยน้องๆพนักงานอำเภอเนี่ยก็เขาคุ้นเคยครับพูดง่ายๆเขาก็จะสามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกประสานงานในเรื่องของการจัดเก็บเนี่ย ให้เข้าพื้นที่ให้ลงหมู่บ้านอะไรต่างๆเพราะเวลาลงพื้นที่เนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือทางหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ต้องรับรู้ใช่ไหมว่ามีอาสาสมัครลงไปทำงานร่วมเพื่อที่จะเก็บข้อมูลให้ได้คุณภาพชีวิตเอาไปใช้ประโยชน์ กลับมาพัฒนาให้พี่น้องประชาชนของเรานั่นแหละนะครับนั้นกระบวนการในเรื่องการบริหารการจัดเก็บเนี่ยนอกจากอาสาสมัครจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือได้แล้วส่วนสนับสนุนที่สำคัญก็คือส่วนสนับสนุนที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ เจ้าที่พัฒนาชุมชนที่จะเข้าไปช่วยสนับสนุนให้ อาสาสมัครให้พี่ๆน้องๆน้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับเราเนี่ยได้ลงไปในพื้นที่นะครับแล้วก็ได้เก็บข้อมูลได้ครบถ้วนถูกต้องการเก็บข้อมูลในครั้งนี้จะมีลักษณะพิเศษ อีกประการหนึ่งจากการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนั่นก็คือว่าเราสามารถบันทึกภาพ บันทึกภาพแล้วสามารถกำหนดพิกัดของครัวเรือนที่อาสาสมัครเนี่ยเขาเข้าไปเก็บปั๊บเนี่ยก็จะเห็นเลย ว่าพิกัดที่ที่เก็บข้อเรือนตรงนี้ ครัวเรือนนี้พิกัดเท่าไหร่ ซึ่งผมเชื่อว่าข้อมูลนี้ครับสำคัญมาก แล้วก็ น่าจะยังไม่มีใครทำ นะเพราะว่าเราทำทุกปี เพราะถ้าปีนี้เราเริ่มเนี่ยเราก็จะมีพิกัดครัวเรือนที่ชัดเจน เราก็จะสามารถเห็นสภาพของครัวเรือน เบื้องต้นนะฮะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเห็นด้วยภาพก็จะรู้เลยว่าความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเราเนี่ย แต่ละครัวเรือนเป็นอย่างไรนะฮะโดยเฉพาะหน่วยงานที่เขามีหน้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือดูแลเนี่ย ข้อมูลเชิงประจักษ์เหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญ เพราะฉะนั้น รูปแบบการใช้เครื่องมือกระบวนการจัดเก็บเนี่ยนอกจากเราจะได้ข้อมูลประมวลเข้าไปแล้ว เราก็ยังได้ภาพได้พิกัดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่ามันจะทำให้กระบวนการในเรื่องการจัดเก็บเนี่ย มันมีความสะท้อนภาพสะท้อน ปัญหาสะท้อนอะไรของครัวเรือนได้มากขึ้นครับ ข้อมูลเนี่ยจปฐเนี่ยลักษณะของข้อมูลเนี่ยมี สามสิบเอ็ด ตัวชี้วัดหลักๆ ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดหลักๆ ก็คือหมวดเรื่องของสุขภาพ หมวดเรื่องของการศึกษา หมวดของ สภาพที่อยู่อาศัยนะฮะเป็นหมวดของเรื่องของ รายได้นะครับ แล้วก็จะมีหมวดของเกี่ยวกับเรื่องของค่านิยมการมีส่วนร่วมนะฮะแล้วก็บริการของรัฐบางส่วนที่เข้าไปดูแล เช่นในเรื่องของ ผู้สูงอายุผู้พิการ คนอายุ หกสิบ ปีได้รับการเลี้ยงดูได้รับอะไรต่างๆ หรือไม่ยังไง ก็จะมีข้อคำถามย่อยๆ ก็แบ่งเป็น ห้า กลุ่ม เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ข้อมูลที่อาสาสมัครลงไปเก็บเนี่ยเป็นข้อมูลที่ทางครัวเรือนเป็นคนบอกว่า เขามีสภาพยังไง ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย ข้อคำถามเยอะมากฮะร้อยผมจำไม่ผิดเนี่ยร้อยหกสิบกว่าข้อคำถาม แต่เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยมันจะช่วย ข้อมูลบางตัวเนี่ยเขาเรียกว่ามันต้องมีความแนบใน ก็คือว่าข้อมูลถ้าตัวประชากรมี ถามแล้วมีประชากรหรือมีสมาชิกในครัวเรือนอายุเท่านี้จริง มันไอ้ข้อคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของอายุช่วงอายุนั้นๆเนี่ยถ้าครัวเรือนนี้ไม่เกี่ยวข้อง ข้อคำถามนั้นก็จะข้ามไปได้เลย ระบบมันก็จะช่วยนะฮะเดิมนี่เราต้องเปิดทีละหน้า อันนี้ก็จะช่วย เพราะฉะนั้นไอ้การตรวจสอบข้อมูลเนี่ยหนึ่ง คนชาวบ้านเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลจากอาสาสมัครมา อาสาสมัครก็มีหน้าที่กรอก นะครับ พูดคุยแล้วกรอก กรอกข้อมูลตามที่เขาเล่าให้ฟัง สอบถามเข้าไปเป็นยังไง ทำรายได้เป็นขนาดไหน มีรายจ่ายอย่างไง มีอะไรต่างๆ ก็จะชวนคุยไป คุยไปเขาก็กรอกข้อมูลไป เสร็จแล้วเนี่ยครัวเรือนเขาก็ รับทราบ พอพอเสร็จแล้ว พอครบแล้วเอาละได้ข้อมูลเสร็จปั๊บ ก็ขอบคุณเสร็จอะไรเสร็จก็ครัวเรือนก็ต้องรับทราบ รับทราบเนี่ยมันก็ระบบเราก็ออกแบบว่าอาจจะต้องให้เขาเนี่ยได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะ ว่า ข้อมูลที่เราได้เก็บเข้าไปเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้ก็คือการที่เราเห็นว่าในระดับครัวเรือนเนี่ยเป็นผู้ให้ข้อมูลกับเขารับทราบ เบื้องต้นและอันที่สองระบบมันก็สามารถมีความแนบในกับข้อมูลบางตัว ซึ่งมันอาจจะ มันอาจจะช่วยช่วยในการบันทึกนะครับ ข้ามไปหรือมันมีข้อมูลตัวยืนยันยังไง มันก็จะสามารถระบบก็จะสามารถช่วย อีกประเด็นหนึ่งสำคัญก็คือว่า ข้อมูลเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลของชุมชน มันเป็นข้อมูลของหมู่บ้าน ของครัวเรือนหมู่บ้าน ตำบล เพราะฉะนั้น ทางเราเองก็มองว่ากระบวนการที่จะให้ทางชุมชนเนี่ยเขารับรู้ ว่าสภาพของครัวเรือนสภาพชุมชนของเขาเนี่ยมีคนอายุคนแก่ประมาณนี้นะ อายุเท่านี้นะ ยังไม่รับการเลี้ยงดูนะ มีเด็กเล็กขนาดนี้นะ มีเด็กกำลังเรียนเนี่ยไม่ได้เข้าเรียนนะ มีสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องแม่นะ มีปัญหา ที่เกี่ยวกับครัวเรือนเราเนี่ยมันมีสภาพปัญหาในระดับตำบลแล้วข้อนี้มันเยอะเหลือเกิน ข้อนี้เป็นอย่างนี้ รายได้ หนี้สินเยอะ อะไรทำนองเนี้ยเขาก็ต้องเอาข้อมูลเนี้ยคุยกับทางเขาเรียกเราเรียกว่าเวทีประชาคมตำบล ซึ่งก็จะมีนายกมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านมี ผู้นำต่างๆ ที่เขาจะเห็นข้อมูลของเขา เพราะนี่คือข้อมูลของเขา โอเคไหมข้อมูลอย่างนี้มีครัวเรือนเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าชุมชนเห็นว่าไปเก็บมาแล้วได้ข้อมูลอย่างนี้แล้ว เขารับได้ ใช่เป็นอย่างนี้จริง ๆ เขาก็จะรับรอง การรับรองข้อมูลเนี่ยสำคัญครับ เพราะว่าเราเองเราก็ไม่อยากให้มีความรู้สึกว่าแหมไปเก็บมาแล้วเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เขาไม่รู้เลยไปเก็บมาภาพรวมเป็นยังไงงั้นก่อนที่เราจะส่งข้อมูลไปประมวล เวทีรับรองจึงสำคัญ เพราะฉะนั้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ตำบลเนี่ย ต้องมีเวทีนี้ จะช่วยสร้างความมั่นใจ หากว่าข้อมูลตัวใดก็แล้วแต่หรือข้อมูลบางส่วนที่อาจจะมีการผิดพลาดในการที่อาสาสมัครไปเก็บมาเวลาเสนอข้อมูลเนี่ยเขาก็สามารถโต้แย้งได้ เราก็ให้โต้แย้ง เราก็ให้แก้ไขข้อมูลได้ นะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่ากระบวนการนี้เป็นหัวใจสำคัญครับ อีกกระบวนการหนึ่ง ข้อมูลเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลที่ส่งเข้ามาในระบบ เป็นข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเอาเข้ามามีก็จะมีระบบที่ทำการประมวลผล ประมวลผลให้เห็นภาพรวมให้เห็นตัวชี้วัดย่อยให้เห็นตัวอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลเนี่ย เก็บแล้วเอาไปทำอะไร มันต้องเอาไปใช้ประโยชน์ครับ เพราะเราจะต้องเอาไปดูแลพี่น้องประชาชนของเราที่เขามีสภาพของความยากลำบาก ในแต่ละปีเนี่ยจปฐจะบอกได้เลยว่าครัวเรือนเนี้ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในเรื่องใดบ้าง หรือยังมีคุณภาพชีวิตที่ยังไม่ดีขึ้นในเรื่องใดบ้าง เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลตรงนี้แหละ มันก็ถึง หมายรวมถึงว่าบริการที่เขา สมควรจะได้รับเนี่ยตกหล่นหรือเปล่า เช่นบริการในเรื่องของผู้สูงอายุ บริการในเรื่องของผู้พิการ บริการในการรักษาพยาบาล สวัสดิการอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐ ให้กับประชาชนแล้วเขามีสิทธิ์ เอ๊ะ มันก็ไม่แน่นะ มันก็อาจจะมีคนตกหล่น เพราะว่าข้อมูลนี้ทุกปีเราเช็คได้ เช่น ปีที่แล้วเขายังไม่พิการ สมมุตินะไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะหรือปีที่แล้วเขายังไม่ได้อายุยังไม่ครบ ที่จะได้รับสิทธิ์อะไรบางอย่าง ผู้สูงอายุหรืออะไรต่างๆหกสิบปีแต่ปีนี้ เขามีเด็กนะเขามีผู้สูงอายุนะเขามีอะไรต่างๆ ข้อมูลมันเปลี่ยนแปลง แต่บริการเนี่ยยังตกหล่นอยู่ อาจจะด้วยห้วงเวลามันก็จะเป็นข้อมูลสำคัญที่เราจะชี้เป้าไปเพราะฉะนั้นข้อมูลจปฐจึงเป็นข้อมูลชี้เป้าเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะหลากหลาย อันนี้คือส่วนหนึ่ง ส่วนที่เราเอาไปใช้ประโยชน์ก็คือเรามาประมวลโดยเฉพาะหน่วยงานในระดับกรมทุกกรมเนี่ยทางกรมการชนพอเราประมวลเสร็จเนี่ยก็จะส่งข้อมูล ชี้เป้าให้เห็นว่าข้อมูล ที่หน่วยงานของท่านมีบทบาทภารกิจตอนนี้ ข้อมูลในแต่เรื่องเป็นยังไง นะครับให้เขาไปส่งข้อมูลให้เขา แล้ว ปีที่ผ่านมากับปีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเราก็จะไปเชื่อมโยงข้อมูลที่มากขึ้นเช่นเราจะเชื่อมโยงข้อมูลว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่พี่น้องประชาชนมีรายได้ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยยังมีตกหล่นอยู่ไหม บัตรผู้พิการยังมีคนตกหล่นไหมเด็กยากจน นะครับที่เขามีสิทธิ์ตามกฎหมายตามข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการ ยังมีอยู่ไหมที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือข้อมูล เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร มีไหมครับที่เป็นเกษตรกรแต่ยังไม่สามารถเข้าถึงบริการเนี่ยมันข้อมูลเหล่านี้เราก็จะเชื่อมเขาเรียกเชื่อมฐานข้อมูลโดยใช้อะไรครับเพราะจปฐเราเก็บได้เลขบัตรสิบสามหลัก เราก็สามารถเอาเลขบัตรไปเทียบ กับบริการของรัฐอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ย เราก็ร่วมมือกันอย่างเช่น เน็กเทค เนี่ยเราร่วมมือเราก็ทำมาในเรื่องรูปแบบของเขาเรียก ที พี แมป ก็เป็นข้อมูลชี้เป้าในห้ามิติเลย มิติที่หนึ่งก็ใช่ครับแน่นอนก็ต้องเป็นมิติในเรื่องของสุขภาพอนามัย เป็นยังไงอายุเด็กขนาดนี้เด็กแรกเกิดมีปัญหาอะไรไหมน้ำหนักน้ำหนักอะไรต่างๆเกิดสองมิติของเรื่องของการศึกษาสามมิติเรื่องของอะไรครับเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ครัวเรือนก็เป็นอย่างไรอีกส่วนหนึ่งก็คือสำคัญที่สุด ครัวเรือนนี่เข้าถึงบริการของรัฐไหม มันข้อมูลเหล่านี้จะเกิดประโยชน์อย่าง มหาศาลให้กับพี่น้องประชาชนของเราเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลที่ที่ชี้เป้า เบื้องต้นได้ว่าครัวเรือนนี้ เป็นอย่างไร ครัวเรือนนี้แต่ละครัวเรือนเนี่ยเป็นอย่างไรเช่นพอเราเราประมวลผลข้อมูลออกมาเสร็จปั๊บเนี่ย พอเราดูเรื่องความยากจนในแต่ละมิติแล้วเนี่ยมันจะเห็นข้อมูล แล้วมีครัวเรือนไหนที่ยังยังยังมีปัญหาอย่างนี้มากในขอดูที่เอ็กซเรย์ไปรายครัวเรือนก็ดูไปรายครัวเรือนพอดูรายครัวเรือนมันก็จะเห็นข้อมูลว่าเขามีปัญหาเรื่องนี้เขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาไม่ได้รับบริการอย่างนี้เพราะว่ากรมการชนบทบาทสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการทำข้อมูลชี้เป้าโดยเฉพาะท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็จะเอาข้อมูลชี้เป้าเนี่ย ไปบริหารจัดการเพราะท่านเนี่ยมีงบประมาณท่านมี มีองคาพยพที่เป็นส่วนราชการต่างๆที่เขา ที่เขาคล้ายๆกับว่าเขามีงบประมาณ แล้วเขาก็มีภารกิจเขาก็จะเอาข้อมูลนี้ไปเพื่อที่จะให้ทำงานเนี่ยสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นพม.จังหวัดแรงงานจังหวัดสวัสดิการสังคมจังหวัดพัฒนาชุมชนจังหวัดหรือหน่วยงาน ในระดับพื้นที่ที่เป็นหน่วยงานทหาร หรือหน่วยงานความมั่นคงก็จะเอาข้อมูลส่วนนี้เข้าไปเพื่อที่จะไปดูความยากลำบากของพี่น้องแล้วเขาก็จะมีโครงการแผนงานตามภารกิจเขาเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือซึ่งเราใช้คำว่าก็จะไปสนับสนุนในเรื่องของการจัดทำแผนให้กับจังหวัดให้กับอำเภอให้กับพื้นที่ให้กับหน่วยงานที่เขาจะดูแลพี่น้องประชาชน ครับก็คิดว่าเรื่องของการใช้ประโยชน์ก็เป็น หัวใจแล้วที่สำคัญก็เป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีที่เคยให้เอาไว้ว่าหน่วยงานเนี่ยต้องเอาข้อมูลอย่างเงี้ยจปทเนี่ยนะกับกจชสคเนี่ยไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนจัดทำโครงการอนุมัติโครงการหรือการติดตามผลด้วย ก็จะลดคำครหาได้ส่วนหนึ่งว่า ทำงานบนพื้นฐานของอะไรอันนี้เราทำงานบนพื้นฐานของข้อมูลที่เป็นความจำเป็นเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับ